ช่วงนั้นก็ต่อยระดับช่วงได้คู่เอกอะไรอยู่นะ
ครับ
ช่วงนั้นมากำลังพีคพอคิดว่าขึ้นชั้นต่อยกับพวกพี่ชูถิ่นอะไรเงี้ย
ครับ
สองไฟต์น่าชนะอะไรเงี้ยพอแพ้แล้วก็
หมด
หมด
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่หลังด้วย
สวัสดีครับผม
นี่ขอต้อนรับ เพื่อนเข้าสู่ช่อง YouTube จะมานั่งคุยกับ ครูมวย เหมือนเดิม ว่าทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหน
EP ที่อะไรครับ EP นี้
วันนี้ EP ประมาณ EP 19 EP 19 แล้ว
อ๋อครับผม
นี่ครับพี่หลัง
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีพี่หลังแนะนำชื่อเลยพี่
ผม คุณหลังนะครับผมต่อยมวยก็เพชรบางปังศักดิ์ชาตรีครับผม
เพชรมังกรศักดิ์ชาตรี แก้วสัมฤทธิ์
ครับผมก็ อยู่แก้วสัมฤทธิ์มาก็10 กว่าปีรวมแล้วถ้ามาจากแต่ก่อนมาจนถึงตอนนี้ก็รวมแล้วก็เกือบ20 ปีแล้ว
20 ปีมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่พี่มาอยู่ค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์
มาประมาณ20น่าจะ20ได้ น่าจะ 20ใช่มาอยู่แก้วสัมฤทธิ์
มาอยู่ ตอนที่อายุ20อ่ะ
20ประมาณ20ย่าง21นั่นแหละ20 กว่า
เหรอ อ๋อตอนที่ผมมาตอนนั้น ตอนที่พี่ออกไป อายุเท่าไหร่
ย่าง 22
เหรอ มาปีเดียว
มาปีเดียว
เรื่องจริง
<laughs> เรื่องจริงมาแบบก็ต่อยกันมาช่วงนั้นก็คือว่าไปบวช
อ๋อ แต่ก่อนนั้นก็
ไปบวชช่วงนั้นคือว่ามัน เขาเรียกว่าต่อยอะไรต่อยมวยแล้วคือว่าเราคิดว่าเราชนะเงี้ยแล้วเราเขาให้เราแพ้เงี้ยคือว่ามันหม
ครับ หมดเลย
ดความรู้สึก
เราก็กลับไปเลย
ที่มันก็แล้วมัน
อ๋อในช่วงมาอยู่แก้วสัมฤทธิ์
ใช่ใช่ช่วงแรกก็ช่วงนั้นก็ทำฟอร์มสดขึ้นมาอยู่พักนึงช่วงนั้นก็ต่อยระดับช่วงได้คู่เอกอะไรอยู่นะ
ครับ
ช่วงนั้นมากำลังพีคพอคิดว่าขึ้นชั้นต่อยกับพวกพี่ชูถิ่นอะไรเงี้ย
ครับ
สองไฟต์น่าชนะอะไรเงี้ยพอแพ้แล้วก็
หมด
ห
กำลังใจ
มดความรู้สึกหมดความใจเราซ้อมมวยมาแต่มาแพ้หน้าเสือเหมือนมวยสมัยเนี้ยทำแทบตายก็ต้องสารน้องๆที่ผ่านมา
ครับ
ต่อยแบบคิดว่าตัวเองชนะ มันมีการพนันเข้ามาเกี่ยวหน้าเสือเข้ามาเกี่ยวแล้วคน ที่ซ้อมมวย
ครับ
พูดถึงนักมวยที่ซ้อมเหนื่อยแทบตายต้องตื่นต้องวิ่งต้องอดทนอะไรเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ
เพียงเพราะการพนันคำเดียว
ใช่
เนี่ยมันคือว่าความรู้สึก
ชกมวยครั้งแรกชื่ออะไรอายุ
โอ้
เท่าไหร่
อายุน่าจะ5 ปี 6 ปีมั้งชื่อครั้งแรก
5 ขวบ6 ปี
ชื่อลุงสุริยา เพชรบางปังลุงเสียเพชรบางปัง
ชื่อลุงสุริยาค่าย
เพชรบางปังเพชรบางปัง ตอนนั้นก็อยู่ นครนายกจังหวัดนครนายกก็เป็นมวย อยู่ซ้อมอยู่แถวบ้าน
ครับ
ไอ้เราอะใจเราไม่ชอบมวยหรอกพ่อชอบนะ เราก็ชอบฟุตบอลนะธรรมดาตามเด็ก ประเทศไทยใช่ไหมชนบทอะไรก็ชอบเล่นบอล พอ พ่อเอาไปลองซ้อมดูต่อยครั้งแรกน่าจะประมาณย่าง6 ขวบนั่นแหละซ้อมประมาณได้ประมาณ2 เดือน3 เดือน3 เดือน4 เดือน16 กิโลครั้งแรก
ครับชนะ
ใช่แล้วครับผมแต่เขาบอกว่ากระโดดเป็นลิงเลย
ยังจำได้ไหมจำไม่ได้
ไม่จำไม่ได้แต่เขาบอกว่ากระโดดเหมือนลิงอ่ะ
ต่อยมวย
ใช่
หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็เดินก็ต่อยอยู่นครนายกต่อย
ไปไหนต่อ
ที่ไหนอดิศรนวนคร
สระบุรี
สำโรงสระบุรีก็เดินสายไปทั่วแถวๆนั้นปราจีนอะไรใกล้ๆจังหวัด
ครับ
ก็มีมวยตอนนั้นก็มีมวยหลายตัว
ละแวกนั้นใกล้เคียง
มาซุ่มต่อยอยู่ตอนเด็ก
ใครมั้ง รุ่นนั้น
รุ่นนั้นเคยอยู่กับมีคมพยัคฆ์ลูกเสด็จแม่บางไพ
ใครอ่ะ
คมพยัคฆ์หรือคมพยัคฆ์แท้แท็กเก่า
มีครับ
ตอนนั้นประมาณน่าจะ
บีมดีไซน์ไหม
คือคนละคนคมพยัคฆ์
ใช่
ลูกเสด็จแม่บางไพพี่ชายของไอ้เขี้ยวพยัคฆ์พันพยัคฆ์
อ๋อ
คนพี่แต่นานแล้วประมาณตอนนั้นเขาเอามาซุ่มกินนั่นแหละประมาณเราประมาณ20กว่ากิโลหรือ30กว่ากิโลมั้งน่าจะ20กว่ากิโลมั้งตอนนั้นยังเด็กเลย เอามาซุ่มกินมั่งเดิมพันข้าง30,000มาตอนนั้นเมื่อ
เป็นไง
เตะร่อนเลยตอนนั้น
เตะเราเตะรอดอ๋อ
เราเตะร่อนเนี่ยเขามาซุ่มกินก็บอกว่า เขาบอกมาซุ่มกินนะ แต่ที่ไหนได้เราใส่เตะร่อนเลยเตะขันร่อนเลย มารู้ตอนต่อยเสร็จด้วยเขาบอกว่าโอ้โหมึงเอามากินนะมวยมากินมึงกินไม่ได้ไม่ได้กินพี่ไม่ได้เลย
สมัยก่อนมวยซุ่มเยอะมวยซุ่มมวยซ่อน
สมัยก่อนใช่เราก็ไม่รู้ไงเราก็ว่า
ครับ
ตอนนั้นสมัยก่อนเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วเดิมพันข้างละ
อะไร
โอ้ข้างละ30,000 40,000โอ้โหถือว่าเยอะนะสมัยก่อน
30,000เยอะอยู่นะ ครับ หลังจากนั้นไปไงต่อชกมวยไปเรื่อย
มันก็ชกมวยไปด้วยเรียนไปด้วย
ๆครับ
แต่ธรรมดาของวิถีนะ
อืม
เรียนมวยไปด้วย
อืม
ซ้อมมวย วันไหนมีช่วงไหนมีรายการ ก็จะเหนื่อยหน่อย
ครับ
กลับมาบ้านมีการบ้านซ้อมมวยเสร็จมีการบ้าน
อ๋อ
ทำการบ้าน
ซ้อมมวยเสร็จก็ต้องทำการบ้านนะ
ใช่ เสียเวลาก็ไม่มีเวลาเที่ยวเล่นกับเพื่อนนะต่อยเสร็จโอเคถึงจะได้เที่ยวเล่นกับเพื่อน
ชีวิตนักมวยประมาณนี้
ใช่ใครไม่เป็นไม่รู้
นั้น มาใช้ชื่อนี่ได้ไงเพชรปังปังศักดิ์ชาตรี
ก็ตอนนั้นตอนจบม.6 ขึ้นไปอยู่ เชียงใหม่
เชียงใหม่ใจเลยนะ
ได้ประมาณช่วงจบม.6 ทางนั้นก็คือว่าทางหัวหน้าเก่าที่นครนายกเขาก็
ครับ
ตอนนั้นคือว่าเรา ตอนนั้น สอบ ติดของมศว
เรา มสว
ตอนนั้นคือว่าถ้าเราเรียนก็คือเลิกต่อยมวยเลยไม่ยุ่งกับมวยอ่ะก็คือว่าถ้าเลือกเรียน ตอนนั้นรอแค่รอไป คือว่าเราใช้โควต้าทุกอย่างเสร็จมาแล้วรอแค่ไปจ่ายตังค่าเทอมอะไร แล้ววันนั้นหัวหน้าเก่าเขาก็ถามว่า จะต่อยมวย ไหมจะขึ้นไปเชียงใหม่
ก็เลยไป
ก็เขาบอกให้เวลาคิดวันนึงก็คุยเราก็อยากเรียนนะช่วงนั้นคือว่าใจก็ อยากต่อยก็อยากต่อยอยากถือว่ามันสองทางเลือกอ่ะ
ครับ
เขาบอกอ่ะไม่เป็นไรให้เวลาคิด2 วัน พี่ก็บอกอ่ะไม่เป็นไรครับผมคือว่าทิ้งเรียนโอเคเลือกที่จะไปเชียงใหม่ แล้วก็ไปอยู่นั่นก็คือว่าแล้วก็ ตอนแรกก็ใช้ชื่อเดิมอยู่พอ อยู่เชียงใหม่ได้ปีกว่าๆย่าง2 ปีอ่ะแล้วก็ทางนั้นก็ไม่มีคนซ้อมแล้วตอนนั้นไปซ้อมกับเด่นนากลาง
นี่นะก็พี่อเขารู้จักกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
เด่นนากลาง ใช่ ใช่ไปซ้อมกับเด่นนากลางสวิรพันธ์ พอเด่นนากลางลงมาอยู่ที่ แก้วสำริด
แก้วสัมฤทธิ์
ก็ช่วงนั้นก็ไม่มีคู่ซ้อมคู่ปั้มก็ตะเวนแต่ก่อนก็คือ
ครับ
ตะเวนไปปั้มกับพวกกิ่งซางสมัยก่อนอยู่เชียงรายลำพูน
ไปด้วยเหรอ
ไปเนี่ยซ้อมกิ่งซางแต่กิ่งซางจำไม่ได้ ก่อนไปซ้อมกิ่ง
จำเราไม่ได้
ไปซ้อมกิ่งซางไปปั้มอยู่ก็พี่ชายของวันวิชัยสมสิงห์ก่อนเขาพาไป ไปอยู่กับพี่ชายของวันวิชัยสมสิงห์ที่จำได้เลยพี่นันสิงห์เมือง
ทำงาน
พี่สิงห์เมืองลุงนันก็ว่าพามวยไปต่อยที่ ประตูท่าแพ
ก็ไปเชียงใหม่
เชียงใหม่ ก็พอดีทางพี่ชายของวันพิชัยสมสิงห์เขาก็ติดต่อไว้จะฝากเรามาที่ แก้วสำริด
ครับ
ไอ้ใจเราก็โอ้มานะแล้วก็ไม่อยากจะมาเนาะโอ้ต้องย้ายที่แล้ว แล้วก็วันนั้นจำได้มวยต่อยเสร็จ ลุงนันพี่นันก็มารับน่าจะประมาณตี 2ตี 3อ่ะ
ปีสองปีสามเลย
ใช่แล้วก็มารับที่วัดเหมืองง่า
ไหน
ที่วัดเหมืองง่าแล้วก็
อ่ะ
บินแล้วก็ นั่งรถกลับเข้ากรุงเทพ
นั่งรถเลยนั่งรถส่วนตัวเขา
นั่งรถยนต์รถกระบะนั่นแหละวันนั้นก็พาฝรั่งไปต่อยนั่งรถกระบะนอนมาเลย
ก็เลยมาเลย
ก็มาอยู่แก้วสำริดตั้งแต่ช่วงนั้นครับผมน่าจะประมาณย่าง20
ก็ช่วงต้นที่เราไป
ใช่นะ
20
นั่นแหละ
มาอยู่ได้ประมาณกี่ปีถึงปี
แต่ตรงนั้นมาก็
ที่ได้กี่ปีถึงออก
2 ปีแล้วมั้ง 2 ปีอ่ะ
หมดกำลังใจ 2 ปี
ก็ต่อยทำฟอร์มแล้วก็ช่วงนั้นคือว่าต่อยช่อง 7มวยรอบทำน้ำหนักไม่ได้
มีรอบด้วย
โดนดอง ช่วงนั้นก็ต่อยก็คือว่า8 คนนะตอนนั้นรุ่นเปาลิสได้แชมป์
ครับ
ก็ต่อยชนะไฟแรกตรงนั้นลดน้ำหนักเยอะ10 กิโล
อ๋อ
โอ้โหทรมาน ไอ้ที่เราเกินไปอ่ะเกินไป ตกท้ายช่างอ่ะคือว่าเราไม่ได้มีเจตนา
ไม่เจตนาครับ
ทำไม่ไหว ปวดท้องอดข้าวโอ้โหไม่ได้กินข้าวแบบ2
มันกำลัง
วัน 3 วันนั้น10
มันเย็น
กิโลลดได้ไฟแรกไฟสองก็คือว่า
คนกำลังโต
ลดต่อยกับปาวลิต ลดต่อยแต่ไม่มีแรงหมดตั้งแต่ยก3อ่ะเดินไปให้เขาเตะเรียบร้อยเลย
ไม่เลย ครับ มีคลิปดูเนี่ย
มีคลิปอยู่
ไอที่ยกห้านะ
ยก5กันคอสลบเหมือนเลย <laughs> หมดตั้งแต่ยก3เท่าช่วงนั้นก็คือว่าถ้าลดหนักได้ก็ ยังก็มีลุ้นอยู่นะเพราะว่า พอลดไม่ได้พอต่อยไป ต่อยกับเปาวลิตยก3 หมดตั้งแต่ยก3แล้วเร่งคือว่ามันเร่งไม่ได้แล้วหมดคือว่าหมดเกลี้ยงเลยหมดแก้กเลยแล้วพอไฟที่3
ครับ หมดเลยหมดเลย ไปที่สามเป็นไง
วันที่ไฟที่3ลดเหมือนเดิม10 กิโลเราก็ทำอย่างเนี่ยวันเสาร์เนี่ยเราทำนะตอนเนี่ยพรุ่งนี้วันอาทิตย์จะชั่งตอนเช้า
เราได้ไหม ครับ
อย่างวันนี้เราเหลือ2 กิโล
ครับ
คือว่า
ทำไง
ทำไม่ไหวแล้ววันนั้นคือจำได้เลยพี่โจ๊กอนุวัฒน์
ครับ
ต่อยมวยรอบอีสุรอบรอง
อ๋อ
กับรณชัย
ครับ วันเสาร์
วันเสาร์วันนั้นเราชั่งเรานอนอยู่ค่ายคนเดียวนะรอลดน้ำหนักลดน้ำหนักแล้ว
เป็นไง อันนี้ที่มาแตงโมไหม
ที่มาของคำว่าแตงโม <laughs> ใครไม่รู้ก็คือว่า ไปชั่ง ไปแช่เอาแตงโมไปแช่ไว้ในตู้เย็นเหมือนนักมวยเวลาซ้อมเสร็จก็จะเอาผลไม้กินผลไม้กันพอดี
อะไรไม่ใช่แตงโมไว้ ซื้อเก็บไว้
ซื้อเก็บไว้ช่องในช่างฟิต
ครับ
พอดีวันนั้นเขาไปดูมวยกันหมดไอ้เราก็ไม่ไหวลุกขึ้นมาหาจะหาน้ำกินนะเปิดไป
ครับซื้อแตงโม
เจอแตงโมปุ๊บ ลองกัดคำหนึ่งโอ้โห
เป็นไงคำแรกไม่เป็นไร
ชื่นใจคำแรก <laughs> คำแรกว่าไปอะไรสักหน่อยสักพักมาเรียบร้อยเลย2
คำสอง
ชิ้น
คำสองเริ่มน้ำหนักขึ้น
คำสองโอ้ชื่นใจหวานเจี๊ยบ
อ๋อนี่เป็นที่มาของแตงโม
เข้ามาขึ้นมาเหมือนเดิม5 กิโล
แล้วเช้าวันอาทิตย์อ่ะเป็นไง
เรียบร้อย
เรียบร้อยตกตาชั่ง
5 กิโล
ผลการชนะพี่วันนั้น
ชนะนอกครับชนะนอกอยู่3 แต่ตกรอบ
ชนะนอกแต่แพ้ ก็ตกตาชั่ง
แล้วจากนั้นกลับมาก็ประมาณ2 เดือน 3 เดือนอ่ะคือว่าโปรโมเตอร์ช่อง 7เขาดองเขาไม่ให้ต่อยเขาโมโหเราหาว่าเราแบบ
ครับ
จงใจ
ใจไม่ลดน้ำหนัก
นะแต่เราไม่ได้มีเจตนาไง
ก็ช่วงอายุ20 21มันก็
กำลังโตไงตอนแรกไปกำลังก็ตอนไปชั่ง
ใช่ กำลังกล้ามเนื้อกำลังนั่น
กำลังไปชั่งน้ำหนักอ่ะเขา ห้ามเกิน6 กิโลพอดีแล้วตอนนั้นเราอยู่เวทประมาณ58ต่อย52ครึ่ง 116นะ
ครับ ไฟแรงก็พอดีใช่ไหม
พอซ้อมไปซ้อมมาทีนี้กินบำรุงบำรุงดีมันขึ้นมา4
เดี๋ยว เราซ้อมเรากินใช่
กิโลนะช่วงประมาณ20
ใช่
21นะช่วงประมาณ20ย่าง21โอ้โหแบบ
ครับ นักมวยก็ประมาณนี้เนี่ยซ้อมดีกินดีบำรุงดีมันก็ทำให้น้ำหนักขึ้น
ใช่ ใช่
เนาะ หลังจากนั้นโอเคพี่หลังจากตอนนี้หลังจากชกมวย
หลัง
มาคุยเรื่องปัจจุบันดีกว่าอยู่ที่ไหนทำอะไร
ตอนปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่เซี่ยงไฮ้ครับผมเซี่ยงไฮ้
เซี่ยงไฮ้
มาได้ปีนี้เข้า ปีที่6นะปีที่6 แล้ว
ปีที่6 แล้ว มาสอนมวย
มาสอนมวยมาเผยแพร่มวยไทย
ก็ เผยแพร่
ถามว่ามวยแบบมาเผยแพร่มันก็หนึ่งก็คือเผยแพร่ด้วยสองก็เราคือว่าจุดประสงค์หลักก็คือมาทำงานนะหาเงิน
หาเงินเลี้ยงครอบครัว
เลี้ยงครอบครัวเลี้ยง ผู้อยู่เบื้องหลัง
ครับ
เลี้ยงตัวเอง สร้างฐานะสร้างอะไรของเรา
ครับ ทำให้คนทางบ้านมีชีวิตที่ดีขึ้นสุขสบายไป
ใช่ครับผมเรายอมเหนื่อยคนเดียวนะเพื่อให้ทางบ้าน
เป็นไง ครับ
มีความสุขมีอาชีพมีความสุขสบายที่ดีขึ้นนะ
ครับ เป็นไงพี่บรรยากาศ
บรรยากาศที่เซี่ยงไฮ้การทำงานถามว่าก็โอเคครับผมจะถามว่า
ทำงาน
มันเราเปลี่ยนไปทุกอย่างอ่ะคือว่าแต่ก่อนเราทำมวยอาชีพ
ดูแล ครับใช่
นะแต่เราต้องมาเปลี่ยนแบบ
ซ้อม
หนึ่งกึ่งอาชีพกึ่งสมัครเล่นหนึ่งออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยซ้อมเพื่อเขาส่วนมากมาซ้อมถามว่า
ออกกำลังกายไป
มันไม่ใช่อาชีพเราก็ต้องเปลี่ยนแบบรูปแบบการสอน
เปลี่ยนรูปแบบกัน
เปลี่ยนกันหมด
จริงจังหยอกล้อไปเรื่อย
เปลี่ยนทุกอย่างใช่ก็คือว่าต้องเปลี่ยนวิธีเรียนจากเขาเรียนจากคนที่มาอยู่ก่อนบ้างใช่ไหม
ประมาณนี้
เราอาชีพแต่ก่อนมามันก็ใช้ไม่ได้เสมอไปเพราะว่ามันคนละอย่างกันคนละแนวคนละสไตล์คนละแบบเราก็ต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการวิธีการสอน มีความมีสนุกเฮฮามี เขาแบบเป็นกันเองกับลูกศิษย์อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาว่าการสอนวัฒนธรรมแต่ก็ยังสอนเขาอยู่ ถึงรูปแบบการสอนเปลี่ยนไปแต่วัฒนธรรม
ก็
มวยไทยของ วัฒนธรรมไทย ไปมาลาไหว้
ยังไงสอน ใช่
ต้องรู้จัก
เข้ามาก็ยกมือไหว้ไงประมาณ
คุณ ถึงคุณเป็นลูกศิษย์ถึงว่าไม่ใช่มวยอาชีพแต่คุณต้องมีความเคารพครูมวย
ใช่
ใช่ไหมอันนี้สำคัญ คุณจะเก่ง
เป็นมาจากไหนแล้ว
กว่าครูมวยไม่ได้คุณต้องเคารพนอบน้อมไม่ว่าคุณจะมีเงินรวยกว่าแค่ไหนแต่ถามว่าศักดิ์ศรีคนไทยความเป็นครูมวยคุณต้อง
ใช่ ก็คือเข้ามาในยิมแล้วก็
ใช่ไปมามาไหว้
ยกมือไหว้ ครับ
ไม่ว่าคุณจะมีเงินรวยมาจะแค่ไหน
ก็ประมาณ
พวกผมก็คือว่าครูของคุณใช่ไหม
ใช่ ประมาณนี้
ก็ฝากถึงน้องๆก็ถามว่าอาชีพ รุ่นหลังก็ นักมวยมันก็อยู่ได้ไม่นานใช่ไหม
ใช่ประมาณ30ไป
ก็เต็มที่ก็มันมีจุดพีคจุดตกต่ำนะอยู่ช่วงนึงก็ถามว่าก็เราก็
ใช่ใช่ใช่
ผ่านมาหมดแล้วใช่ไหมทุกอย่าง
ใช่
ว่าการอยู่เป็นยังไงอาชีพนักมวยก็เหมือนว่าหมาล่าเนื้อเจ็บต่อยดีคนก็ชมต่อยไม่ดีคนก็ว่าอย่างนั้นเนี่ย
ใช่ ถูก
เข้าใจ พอผ่านมาทุกอย่างแล้ว
ก็ฝากถึงน้องรุ่นหลังว่าตั้งใจเรียนตั้งใจซ้อม
ตั้งใจเรียนตั้งใจครับผมควบคู่ไปด้วยเรียนถามว่า
เรียนไปด้วย
เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราอนาคตเราก็ไม่แน่นอนว่าเพราะว่ามาจีนทุกวันนี้ก็ใช้วุฒิปริญญาตรีขั้นต่ำ
วุฒิปริญญาตรีใช่
ใช่ รักษามาตรฐานการเรียนเอาควบคู่ไปด้วย
ครับ
จะเรียนด้วยวุฒิอะไรถามว่าหนักเบาเอาสู้สาขาไหนก็ได้เพราะว่า
สาขาไหนก็ได้ เรียนให้จบ
ต่อไปมันใช้
เป็นใบเบิกทางสำหรับการ
เป็นใบเบิกทาง
ทำงานที่สะดวก
ใช่
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่หลัง
ครับผม
มากครับ
สวัสดีครับ
ที่มานั่งคุยกัน ก็ฝากติดตามพี่หลังด้วย
EP ต่อไปติดตามนะครับเป็นใครใช่ไหม
ใช่ติดตาม EP ต่อไป
ก็อยู่ในเซี่ยงไฮ้นะคุมในเซี่ยงไฮ้
ทุกคนครับทุกคนที่อยู่ในเส้นให้ เราจะไปนั่งคุยแล้วสอบถามประวัติเขาทุกคน ก็ฝากติดตามพี่หลังด้วยครับ <laughs> วันนี้ก็ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าฝาก กดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.